เอาละสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้กลับมาแล้วนะฮะกับรายการ ZoneHaTV นั่นเองมาถึงฟ้าก็แดงไล่กูเลยเอามืดซะแล้ว <laughs> แต่บรรยากาศสวยมากนะทุกคนดูดิมีดาวด้วยนะฮะเรากลับมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะกับใน Anime Tokyo นั่นเองนะวันนี้เราจะมาตะลุยกันนะครับในด่านที่สองนะครับหรือจะเป็น map ที่สองนั่นเองนะที่จำลองของเมืองโตเกียวมานั่นเองนะฮะว่ามาดูกันว่ามันจะเหมือนกับอันแรกหรือเปล่ามันน่าสนใจขนาดไหนนะฮะเดี๋ยวเราไป touring กันดีกว่านะฮะซันนี่ด่านแรกที่เราไปเนี่ยตอนนี้เรามาอันที่สองแล้วกันนะครับมันจะเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่าไปดูกันโอเคฮะเราเข้ามาแล้วครับก็เป็นเหมือนเดิมนะไม่มีอะไรแตกต่างนะฮะแต่ว่าบรรยากาศคือเหมือนจะมีโอ้โหพายุนะฮะฟ้าครึ้มเมฆฝนเหมือนอีกไม่นานจะเกิดเอ่อฝนตกครั้งใหญ่นะจะมีสึนามิมาหรือเปล่า <laughs> อันตรายนะเนี่ยอืมตรงนี้ยังเหมือนเดิมไหมฮะโอ้เหมือนจะเหมือนเดิมนะไม่มีอะไรเปลี่ยนทุกอย่างคล้ายๆเดิมเหมือนกันนะเนี่ยอ่าก็เดี๋ยวเราดูแบบรอบๆแค่คร่าวๆแล้วกันเนื่องจากว่าแบบมันเหมือนเดิมเนาะน่าจะเปลี่ยนแค่บรรยากาศนะฮะมีอนิเมะด้วยนั่นอะไรกินธรรมาหรือเปล่าอืมแต่บรรยากาศฝนตกที่เยี่ยมไปเลยนะท้องฟ้าคือโคตรสวยดูดิแต่ฝนแทบจะลงมาทุกเมื่อทุกนาทีนะฮะพี่สาวครับนี่มันประเทศญี่ปุ่นทำไมแต่งตัวเหมือนคนจีนเลยล่ะครับอันนี้มันก็ชุดญี่ปุ่นนะรู้หรือเปล่าอ่าไม่ว่าชาติไหนก็ใส่ได้ใช่ไหมครับใช่แล้วใช่แล้วโอเคขอโทษครับที่ผมดูผิดเป็นคนจีนเฮ้ยมีคนใส่ชุดเหมือนพี่สาวด้วยพี่สาวไปซื้อร้านแถวไหนมาครับเนี่ยนะฉันก็ไม่รู้เหมือนกันสงสัยซื้อร้านเดียวกันหรอมั้ง <laughs> นี่มีอะไรนะโอ้นั่นบิลค่าไฟหรือเปล่าช่วงนี้ค่าไฟแพงนะทุกคนต้องระวังกันด้วยนะฮะ <laughs> แพงชิบหายแล้วจ่ายไปเท่าไหร่วะเนี่ยกูอู้เป็นรถสีขาวเฮ้ยชนหน่อยพี่อย่าไปต่างโลกเอออ้าวทำไมกูยังไม่เห็นไปเกิดใหม่อ่ะไอ้ผมขึ้นรถพี่หน่อยได้ไหมอ่ะฮะไปญาติขึ้นรถพี่หน่อยได้ไหมครับฮัลโหลฮัลโหลเฮ้ยไปด้วยเว้ย <laughs> ไปด้วยเอ้ยขึ้นล้อก็ได้เกาะขอบล้อได้ไหมเกาะขอบล้อ <laughs> เหมือนจะไม่ได้นะโอเคครับก็ประมาณนี้ฮะในแมปที่สองนะครับเป็นบรรยากาศที่เปลี่ยนไปนะแบบเหมือนเดิมนั่นเองเดี๋ยวเราไปดูในแมปที่สามกันดีกว่านะครับมาแล้วครับทุกคนครับเฮ้ยเหมือนจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่าแมปสามเปลี่ยนไว้ทุกคนนะโอ้โหบรรยากาศคืออนิเมะแบบ Your Name เลยอ่ะเออนี่อะไรอ่ะ Adidas โอ้นี่คือสปอนเซอร์ของเกมนี้หรือเปล่าให้ตายเถอะไม่เป็นไรเฮ้ยรถลายอนิเมะโอ้โหโอไป <laughs> เฮ้ยของดี <laughs> มันรถอะไรเนี่ยสกายไลน์ป่ะฮะโอ้โหสกายไลน์ด้วยนะนิสสันสกายไลน์ครับทุกคนนะฮะนี่รถก็อดซิลล่าในตำนานนะ อาร์ สามสิบสอง หรือเปล่าน่าจะใช่เอ้ยผมจำไม่ได้นะต้องต้องถามเรื่องกูรูรถนี่อะไรฮะซูปราป่ะนี่คือซูปราป่ะนี่โตโยต้าเอ้ยนี่ไงเขียนมาเลยซูปราโอ้ยอย่างเท่ลายเลยฮะมีกูหรือเปล่าน่าจะใช่นะอือตอนนี้ไปไม่ได้นะมันจะติดโอเคเดี๋ยวเรามาทางนี้
それは何十年もかかる仕事だ。
ตรงนี้น่าจะมีอุ้ยร้านขายของ
いわば手がけた時から未来を作っている。
สวัสดีครับ อ่าซื้อของหน่อยครับนี่มันขายอะไรเนี่ย
街を作る。
นี่คือขายครีมใช่ไหม
それは終わりのない仕事だ。
อือฮึ น่าจะขายครีม
都市に生きる人の営みは時代とともに
มีครีมอะไรบ้างอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน ตรงนี้โอ้ยสวัสดีครับคุณลุงไม่ใครคุณลุง
変化してはるか未来に思いを馳せながら、
ฉันเป็นผู้หญิงนะโอเคขอโทษครับ <laughs> ว้าวบรรยากาศแบบนี้
東京全体を広い視野で捉えながら、
มันรู้สึก
私たちは都市の魅力を高めることで、
โอ้ my god
この国のポテンシャルを
โปรเจกต์ Anime Tokyo โคตรยิ่งใหญ่ให้ตายเถอะ
そして
สวยมากฮะ
まだどこにもない。
เออขอโทษครับพี่ขอโทษครับพี่ ตรงนี้มีอะไรหรือเปล่าขอวิ่งไปดูหน่อยนะเฮ้ยนี่มัน ทุกคนครับ <laughs> มันไม่ได้เปลี่ยนไปเลยเว้ย มันคือที่เดิม <laughs> มันคือที่เดิมแค่เปลี่ยนสีไอ้ยี่ห้ายกูก็จำไม่ได้ <laughs> มันคือที่เดิมแล้วมันแค่มาจากตรงนู้นแล้วผมไม่ได้วิ่งไปดูตรงนู้นเว้ย <laughs> ไอเรา ไอไอเราก็ตื่นเต้นเออมันอุ้ยมันดูแตกแปลกตาดีนะมีลงมีรถ ดูน่าสนใจไอ้บ้ามัน ที่เดิมชัดๆเอ้ยมันมีร้านอะไรเปิดเพิ่มหรือเปล่าเออไม่แน่ใจลองมาดูนะ มีไหมร้านอะไรเปิดเพิ่มเอ้ยนี่เข้าได้ไหมเข้าไม่ได้นะ <laughs> มันมันคือที่เดิมเลยมีอะไรเปลี่ยนไหมไม่มีนะโปสเตอร์เหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมมีกุตรงนู้นเหมือนเดิมโอเครู้เรื่องแล้วไม่ได้เปลี่ยนเลยเหมือนเดิม <laughs> ไอ้บ้าเอ้ยไอ้เราก็เอ้ยสงสัยเนี่ยมันคุ้นๆเอ้ยแต่ว่าตรงนี้มีร้านค้าด้วยเหมือนผมยังเดินดูไม่หมดนะใน part แรกๆมันเดินทะลุได้เหรอว้าว ตอกซอยนี้มีเดินทะลุได้ด้วยเนี่ยใครจะสั่งกดน้ำอะไรเนี่ยกดได้เลยนะอืมก็ถือว่าเขาวางแบบว่ามุมตึกได้ดีนะ มุมตึกได้สวยนี่ร้านขายอะไรอ่ะ พวกครีมเหรอโอ้ยร้านเขาขายครีมเยอะเนอะอืม ครีมดอกบัวญี่ปุ่นนะฮะมีมากมายหลายสไตล์นะฮะโอ้โห นะตรงนี้มีซอยเฮ้ยเหมือนเราเฮ้ยตัวนี้ก็ยังไม่เคยมามาดูก่อนแล้วกันนะครับเป็นที่ที่เรายังไม่เคยมามีแปะไว้ด้วยนะ เหมือนจะมีแบรนด์ไม่กี่แบรนด์นะอือฮึเฮ้ยเตะกล่องเฮ้ยข้างในมีลูกแมวหรือเปล่าครับเนี่ย <laughs> เตะปิวไปด้วยเฮ้ยมีลูกแมวหรือเปล่าเฮ้ยลูกแมวลูกแมวอยู่ในนั้นหรือเปล่าครับขอดูหน่อยได้ไหมอะ <laughs> ถ้ามีลูกแมวอยู่นะไอ้เหี้ยหัวหมุนติ้วไปดูเลย <laughs> โอเคเราไปดูในซอยดีกว่าครับทุกคนครับในซอยจะมีอะไรหรือเปล่าอ่ะเอาไปไม่ได้เฮ้ยปิกาจูอ่ะอย่านั่นคือปิกาจูทุกคนรู้จักปิกาจูหรือเปล่าสายฟ้าแสนโวลต์นะฮะนั่นอะไรอ่ะโอ้ซีรีส์หนังนี่คือหนังที่ฉายใช่ไหมยังมีฉายในญี่ปุ่นใช่ไหมเอ้ยผมไม่ค่อยรู้จักนะแสดงว่าเขาฉายแค่ประเทศเขานะฮะอืมคาเฟ่เดนมาร์กโอ้โอเคร้านเดิมร้านเดิมไม่มีอะไรไม่มีอะไรวิ่งกันไปตรงนี้เจออะไรฮะ เฮ้ยเรื่องนี้สนุก จำไม่ได้ชื่อเรื่องอะไร หน้าตาคุ้นๆนะ หรือว่าอนิเมะคล้ายๆกัน อันนี้ผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะ ไหนไปดูตรงนี้หน่อยสิ ในมุมตึกนี้นะ เหมือนเราจะเดินผ่านมา มีทางลงไปด้วยฮะ อ้าว ติดไม่มีอะไร โอ้โห เออ ถ้าลงลงไปแล้วไปเจอแบบรถไฟความเร็วสูงนี่แบบจะเท่มากเลยนะ อ่ะ เราวิ่งมาดูฝั่งนี้แล้วกันนะครับ ตอนแรกเรายังวิ่งมาไม่ถึงตรงนี้แล้วกัน เฮ้ย ตรงนี้มีซอย เข้าไปดูตรงนี้ซอยอะไรอ่ะ ถึงแม้มันจะเป็นแมปเก่า แต่ว่าเรายังเดินไม่หมดนั่นเองนะ ขึ้นไปได้ไหม ไม่ได้นะ ติดหัว <laughs> ติดนั่นเอง โอ้ แถวนี้เพลงมันโหมโรงมากเลยทุกคน อือหือ เหมือนไปอยู่ในสวนสัตว์แนวแถว Jurassic World นะฮะ <laughs> โอ้เวลานี้เพลงดังจริงๆเลยฮะ ว้าว ตรงนี้มีคุณหนูชุดสีชมพูอยู่ด้วยล่ะครับทุกคน วิ่งมาดูเลยมีอะไรบ้าง เฮ้ย ตรงนั้นมีโปสเตอร์ โอ้ Tower of Fantasy Oh my god <laughs> ในที่สุดฉันก็เจอแล้วเหรอนะ เกมนี้ โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าอยู่ในเกม นี่มันแบบว่าโฆษณาเกมชนเกมเลยนะเนี่ย <laughs> ให้ตายเถอะ นี่อะไรอ่ะ เฮ้ย เรื่องนี้คุ้นๆเว้ย จำไม่ได้สักเรื่องไอ้บ้า <laughs> ไอ้ลูกเคยผ่านหน้าผ่านตาแล้วล่ะครับ ผมจำชื่อเรื่องไม่ได้เลยเอาจริง แต่ผมเป็นคนที่ดูหนังเยอะนะ ดูอนิเมะเยอะมากนะครับ ชอบนะ ชอบชอบ มาดูใครเครียดดี นี่เข้าได้ไหม เหมือนจะไม่ได้นะ บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ในโตเกียวญี่ปุ่นนะฮะ อืม ก็สำหรับใครที่มีเวลาว่างนะฮะ คอมไหวก็สามารถโหลดมาเล่นได้ ตอนนี้เป็น demo นะครับ โหลดมาเล่นฟรีนะครับทุกคนนะฮะ วันนี้ก็ขอบคุณนะฮะที่ติดตามกันนะครับ สำหรับใครชอบนะก็ฝากกดไลค์สักคนหนึ่งทีนะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ในวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายจ้า อยู่กันกลางถนนนี่แหละ <laughs>
まるでおとぎ話のような夜と空、この場所にも確かに今存在。